สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับ มะเขือนะครับห้าลูกนี้นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าลูกไหนอ่อนและก็ลูกไหนที่เขาแก่นะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาได้ลูกแก่นะครับเราก็ทำอาหารกินไม่อร่อยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอวิธีการ เลือกมะเขือนะครับ ให้ได้ลูกอ่อนๆนะครับ ก็คือ เทคนิคเราก็ง่ายๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าหมวกนะครับของมะเขือนะครับ หรือก้านเขานะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ คือหมวกหนาก็คือลูกอ่อนนะครับ แล้วก็หมวกบางแบบนี้นะครับ คือเขาแก่แล้วนะครับ ก็เป็นการดูมะเขือแบบ ง่ายๆนะครับ บางครั้งเราก็จะเสียเปรียบแม่ค้านะครับ ก็จะเลือกมาให้เรา ผสมกันมานะครับ แต่ว่าถ้าเรารู้วิธีนี้นะครับ เราก็สามารถ ซื้อหนึ่งโลแล้วก็เลือกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ผมก็จะเอาวางไว้แบบนี้นะครับ ลูกนี้อ่อนนะครับ หมวกหนานะครับ ผมก็จะผ่าให้ดูเลยนะครับ นี่ครับอ่อนนะครับ ก็ ทำอาหารอะไรก็อร่อยนะครับ ส่วนลูกนี้นะครับ แก่นะครับ เพราะหมวกเขาบางนะครับ ก็ดูง่ายๆนะครับ ดูที่หมวกของมะเขือนะครับ จะบ่งบอกว่าลูกไหนอ่อนลูกไหนแก่นะครับ ลูกนี้แก่นะครับ ก็จะเห็นว่าเมล็ดเขา แดงแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ดูแค่ หมวกเขานะครับ หมวกหนาอ่อนนะครับ หมวกบางแก่นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ หลายๆท่านจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ